เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แน่จริงก็จับกูให้ได้ดิวะ
เฮ้ยไอ้ขoทานมึงตายแน่ เฮ้ย เฮ้ยที่รักเฮ้ยมึงจะเอาเมียกูไปไหน คุณคุณตำรวจครับคุณตำรวจ คือ มันมีคนลักพาตัวภรรยาผมไปครับ
ลักษณะคนร้ายเป็นยังไงครับ
มันเป็นคนขoทานนะคุณตำรวจ ผมหยิกๆหน้าดำๆเปื้อนๆนะครับ
ใช่คนนี้เปล่าครับ
เออใช่ครับคนนี้ครับคุณตำรวจ
โอเคครับ งั้นวันนี้ผมต้องจับมันให้ได้ มันไปทางไหนครับ
อ๋อทางนี้ครับคุณตำรวจมันไปทางนี้ครับ
ทางนู้นนะครับไปครับ
โอ้ย โอ้ย หายไปไหนวะ
คุณแน่ใจเหรอว่ามาทางนี้อ่ะ
ปล่อยนะปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ปล่อยนะปล่อยฉันไอ้โรคจิต
คุณใจเย็นก่อนนะครับ คุณดูโทรศัพท์นี้ก่อนครับ โอ้ย โอ้ยอย่า ไอ้โต้ย อย่าแจ้งใจเลยดิอ๋อเอ๊ะเอียอ่ะอ่ะโอ้ย ตอนนั้นตอนนั้น โตลัก
อะไรในโทรศัพท์อะตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว แฟรงค์
ฮะ
ในโทรศัพท์คุณมันมีอะไรอะ
อ๋อ ไม่มีนี่ไม่มีอะไร
จะไม่มีได้ยังไงอะ ผมขอจับคุณในข้อหาผู้หญิงค้าประเวณี
ฮะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
คุณดูนี่ครับ
แฟรงค์
เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ยมึงจับกูทำไมกูไม่ได้ทำ
ผมวางแผนจะจ่ายพ่อเรานี้มานานแล้ว คุณโชคดีมากเลยนะที่ผมจับไม่ได้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยคุณโดนมาหลอกไปขายแล้ว